ของคุณนายเปลี่ยนไปสวัสดีค่ะ โอ้ มาบัดนี้ใกล้สิแล้วแล้วเว้ย ได้หลายแล้ว คักคักคัก พุ่นน่ะ ใกล้แล้วใกล้สิเสร็จแล้วอีกฝ่ายหนึ่ง สิว่านเขาพี่น้อง เขาให้ เขาดอ ว่านไว้ถ้ากินล่ะพี่น้อง หรือบ่พ่อขายก็คันได้หลายก็ขายพร้อม นั่นล่ะ พุ่นน่ะ ทางงัวอยู่นี่เอาไว้ถ้าปลูกอ้อยเดือนตุลาจ้า พี่น้อง จ้างเพิ่นมาไถให้ พุ่นน่ะ สิว่านเขาพี่น้อง แรงป่านนี้ย่านบ่ได้ดำอยู่หน้าก็เลย สิได้ว่านเอาจั่งซี้ละติ เขาดออยู่น้ำไห้นี่ล่ะ ฝนบ่ตกตกกับตกพอลิ่นๆนี่แหม เงืดหลายโอ้ยพี่น้องเอ้ย อยู่ยากอยู่ลำบากคัก อย่าลืมกดติดตามในเด้อจ้าพี่น้องช่องคุณนายเปลี่ยนไปจ้า ไผเขามาเบิ่งก็เลย กดติดตามให้นำแน่จ้า นั่นล่ะ อีกสองมื้อ กะวาน แต่ว่าซุ่มเขาเจ้าวานก่อนเขาเจ้าเกิดเบิดแล้ว ของเขาก็สิเฮ็ด สิเตรียมตัว แต่ว่าก็บ่ทันลาดอกเนาะพี่น้องเนาะ ยังเฮ็ดได้อยู่ ยังวานได้อยู่ดอกเพราะว่ามัน เขาก็เดือน ห้าเดือนหกนึง โอ้เหลี่ยมตา <laughs> เหลี่ยมตาจ้าพี่น้องเหลี่ยมตา สู้กับแดด เป็นนะ ผู้คนไทยก็คอมอคอมอมา ไถยากบ่ไถยากบ่ สุดยอดบ่ <laughs> ยกโป้แพ่แว่แพ่แว่ เออ นะพี่น้อง ยกนิ้ว
จัดให้เดี๋ยวจัดให้
อ้าเจ้าของเพิ่นพี่น้องเจ้าของรถไถเพิ่น จ้าพี่น้อง หลานชายจ้าพี่น้อง <laughs> จ้างเพิ่นมาเฮ็ดให้ นั่นละ นั่นละ เด้อพี่น้องอย่าลืม กดติดตามในเด้อจ้า จังสิละอยู่น้ำบ้านนอกบ้านนาจังสิละพี่น้อง ไปไสบ่ได้ดอก อยู่น้ำไห้น้ำหน้าจังสิละ เฮ็ดหน้ากินข้าวอยู่นี่ละจ้าพี่น้อง เอาซ้ำนี่เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามในเด้อจ้าสวัสดีค่ะ